ครับผมนี้อยู่ในเกมมินิโวนะครับไปอยู่กับผมเองเหมือนเดิมนะครับ ปันปันเนาะ ส่วนเกมนี้อัป อัปเดตใหม่นะครับ ถามว่าเพิ่มอะไรมาใหม่ เดี๋ยวไปชมกันครับ อันนี้เป็นผมโหมดที่ผมเล่นเนาะ ผมลองสร้างแบบเรือ เรือโจรสลัดเวอร์ชั่นเหล็กดู เวอร์ชั่นไทเทเนียมดู ผมสร้างมันอยู่ครับตอนนี้ เนี่ย ตอนนี้ผมสร้างมันอยู่เนาะ ช่างเถอะ วันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวเรือโจรสลัดครับ แต่ผมจะมารีวิว เออจริงดิ รีวิวโจรสลัดบ้าง เรือโจรสลัดก่อนดีกว่า รีวิวเรือโจรสลัด เรือโจรสลัดนี้ผมสร้างได้ยังไงครับ อันนี้ผมไม่ใช่ ไม่ใช่เอา mod สร้างมาหรือว่าโหลด map คนอื่นมาครับ ผมสร้างเองเลย ขั้นแรกนะครับ ผมจะสร้างพื้นตรงนี้ก่อนเนาะ พอพื้นเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นแบบ เป็นกำแพงตรงนี้อย่างนี้เนาะ ตอนแรกจะไม่มีข้างบนอันนี้ครับ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างให้เห็น ตอนแรกครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมใส่มาเพิ่มนิดนึงแล้วเป็นไฟ ตอนแรกมันก็เป็นแบบนี้เนาะ จากนั้นผมก็เริ่มติดแบบ ไอ้พวก นั้นผมก็เริ่มสร้างข้างบนครับ พอผมสร้างข้างบนเสร็จปุ๊บ มันก็ออกมาเป็นอย่างนี้ มันก็ออกมาเป็นอย่างนี้แป๊บนึงนะ ไอ้ monster นี่มันขวาง ขวางจัง ไป เออ อันนี้ก็เป็นแบบเสากระทงเรือครับ ก็คือหลังจากที่สร้างสร้างไอ้ไอ้พวกแบบไอ้นั่นเสร็จเนาะ ผมก็สร้างเสากระทงเรือ จากนั้นนะครับ ผมก็เริ่มสร้างปืนใหญ่เนาะ มาสิ จากนั้นผมก็เริ่มสร้างห้องนี้ครับ เป็นห้องเก็บสมบัติของโจรสลัดเนาะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ พอพอผมสร้างเสร็จแล้ว ผมก็เติมไอ้บล็อกพวกนี้ จากนั้นก็เติมแบบเป็นอย่างนี้ขึ้นไป เนาะ ประมาณนี้ แล้วถามว่าคุณผู้ชมเห็นตรงนี้อะไรไหมครับ เป็นใบพัดที่ผมติดเองครับ ถามว่าผมทำได้ไง ผมใช้บล็อกหมุนครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักบล็อกหมุน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ บล็อกหมุนทำอะไรได้ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาบล็อกหมุนมาก่อน หาแป๊บ เจอแล้วครับ บล็อกเพลาหมุน นี่ครับ บล็อกหมุนเนาะ ผมจะเรียกว่าบล็อกหมุนสั้นๆแล้วกันเนาะ บล็อกหมุนทำอะไรได้ เดี๋ยวคอยดูนะครับ ให้เราวางบนพื้นนะครับ จากนั้นให้วางบล็อกสักบล็อกหนึ่งเนาะ อย่างนี้ สมมติว่าผมจะวางบล็อกนี้ จากนั้นก็เปิดสวิตช์ นี่ มันก็หมุนได้แล้ว นี่เลยครับ นี่เลยเนาะ ผมก็สร้างอย่างนี้เลยแหละ ไม่มีอะไรมาก ผมก็สร้างอย่างนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ ที่จริงผมอาจจะเติมใบพัดอีกอันนึงด้วยแหละ แต่มันไม่พอ เนาะ โอเค นอกเรื่องไปเยอะ มาเน้นที่อัปเดตกันต่อครับ อัปเดตเนี่ย เขาจะอัปเดตเครื่องดนตรีมานะครับ เป็นกองซออู้คูเจินแล้วก็อะไร แล้วก็อะไรอีกหลายอย่างเลยนะครับ ซึ่งผมจะไม่เปิดให้ฟังนะ เพราะว่ามันเพลงติดลิขสิทธิ์ เนาะ เพลงติดมันลิขมันติดลิขสิทธิ์อะ ผมกลัวลิขสิทธิ์ไง เพราะงั้นอะ <laughs> ผมจะไม่มีทาง <laughs> ฟังให้คุณผู้ชมนะครับ เพราะงั้นอะถ้าใคร อยากฟัง อยากฟังดนตรีก็สามารถที่จะไปเล่นเกมมินิโวได้นะครับ ไปเล่นเองเนาะ เดี๋ยวจะได้ดูว่าดนตรีมันเป็นยังไง บอกเลยว่ามันมันมาก มันจริง มันมากเลยอะ ออกให้เพลงอะ ถ้าเอามาประสานเสียงมัน บอกเลยว่ายิ่ง ยิ่งมันเท่าไหร่อีก ต่อไปนะครับ เป็น เป็น เป็นอะไรที่แบบ เป็น ต่อไปนะครับ เป็นอะไรที่แบบ บ้ามากนะครับ ก็คือ ผมเพิ่งรู้ว่ามันเชื่อมต่อได้ เนี่ย เดี๋ยวไปอีกแมปหนึ่งแป๊บนะ เนี่ย ผมเพิ่งรู้ว่ามันเชื่อมต่อได้ ผมลองสร้างรถมาดูครับ แล้วดูดิ มันเชื่อมต่อได้ เชื่อมต่อได้ยังไงรู้ไหม ดูนะครับ ถ้าผม อันนี้ผมเชื่อมต่อกับสวิตช์อันนี้ใช่ไหม อันนี้คือเครื่อง ผมจะลองใส่จรวดดูนะครับ ใส่จรวด ปรากฏว่ามันไม่ออก หมายความว่าไง เนี่ย เพิ่งรู้ว่าเชื่อมต่อได้ก็จริง แต่ว่า ทำไมมันไม่ออกอ่ะ อันนี้ยัง ไม่ออก เนี่ย อันนี้ยังออกเลย แล้วทำไมไอ้นั่นมันไม่ออกอ่ะ โห เนี่ยครับ มันเป็นอย่างเงี้ย มันอย่างนี้แหละ เพราะงั้นผมก็เลยกะว่า อันนี้ผมจะสร้างรถถังนะครับ ผมก็เลยแบบ เอออยากจะสร้างรถถัง เนาะ แต่ว่าสร้างไม่ได้แล้วแหละ ดูสิครับ ดูนะ คือผมจะเชื่อมต่อ ดูนะครับ ผมสมมุติว่าผมใส่จรวด ใส่แบบจรวดอันนี้เนาะ จากนั้นนะครับ ผมก็แบบ อันนี้เนาะ เดี๋ยวเชื่อมต่อกับสวิตช์ก่อน อย่างเช่นผมจะเชื่อมต่อกับสวิตช์อันนี้ เออ อย่างเช่นผมจะเชื่อมต่อกับสวิตช์อันนี้ เนาะ ก็ทำอย่างนี้ แล้วก็เชื่อมต่อตรงนี้ นะครับ มันไม่ออก มันหมายความว่าไง มันหมายความว่าไง เกมโอ้ย นี่นะครับ เหตุหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับ ผมก็ไม่คิดที่จะสร้างอะไรอีกเลย มันเชื่อมต่ออะไรได้เนี่ยอะ เออนั่นแหละ มันเชื่อมต่ออะไรได้ โอ้ย ส่วนต่อไปนะครับ ส่วนต่อไปเนาะ เป็นแบบอะไรเนี่ย ส่วนต่อไปผม ผมจะ จะลองมา มาทำอะไรนิดหน่อยนะครับ เนี่ย ผมจะลองมาทำอะไรนิดหน่อยตรงที่ว่า เกมนี้ผมเพิ่งรู้ว่ามันสามารถแบบทำเครื่องบินได้ไง ดูนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผม จะมาทำเครื่องบินให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ ว่าผมทำเป็นไหม ที่จริงผมก็ทำไม่เป็นหรอกนะ แต่ผมจะลองดูครับ ถ้าเพื่อคุณผู้ชมผมทำได้ ฮิฮิ โอเค สำหรับนี้ต้องขอ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเค ฝนตกด้วย บ๊ายบาย